ขอต้อนรับสู่ช่องของเราที่อัปเดตข่าวสารอากาศยานยุคใหม่ รู้ลึกรู้จริงเพื่อคอเทคโนโลยีด้านการทหารโดยเฉพาะ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศปากีสถานและประเทศพันธมิตรที่เลือกใช้เครื่องบินขับไล่ราคาย่อมเยาแต่ทรงพลังลำนี้ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้คือความร่วมมือระหว่างปากีสถานและจีนในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่แบบเบาหลายบทบาทที่มีต้นทุนต่ำแต่มีศักยภาพเพียงพอในการปฏิบัติภารกิจในยุคปัจจุบันและอนาคต ในเวอร์ชันบล็อก ไอ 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 ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์อาวุธความสามารถในการรบอิเล็กทรอนิกส์ และประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญที่สุดของ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder สองพันยี่สิบห้า คือการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ แบบ เค แอล เจ เจ็ด เอ ซึ่งพัฒนาขึ้นจากเดิมอย่างมากช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายในระยะไกลและในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ ระบบนี้ทำให้ เจ เอฟ สิบเจ็ด มีความสามารถเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆของประเทศชั้นนำทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยล่วงหน้าและอุปกรณ์รบกวนสัญญาณเพื่อป้องกันตนเองจากการโจมตีของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น พี แอล สิบห้า ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือและเป้าหมายบนภาคพื้น มีความยืดหยุ่นในการเลือกใช้อาวุธตามลักษณะภารกิจ โดยสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิดทั้งแบบระยะใกล้และระยะไกล ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ครอบคลุมทั้งภารกิจโจมตี การคุ้มกันและการลาดตระเวน ระบบห้องนักบินในเวอร์ชันล่าสุดนี้ได้ถูกปรับปรุงให้ล้ำสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสแบบจอกว้าง รองรับการแสดงผลข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ การออกแบบ ยู ไอ ถูกยกระดับเพื่อให้นักบินควบคุมเครื่องได้ง่ายขึ้นในภาวะความเครียดสูง นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานร่วมกับหมวกนักบินแบบ เอช เอ็ม ดี ที่แสดงผลข้อมูลต่างๆบนกระบังหน้าได้ทันทีโดยไม่ต้องละสายตาออกจากเป้าหมาย เพิ่มความคล่องตัวในการตอบสนองต่อภัยคุกคาม อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเครื่องยนต์ใหม่ที่เพิ่มประสิทธิภาพการบินและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น เจ เอฟ สิบเจ็ด Block ไอ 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 ใช้เครื่องยนต์ Klimov อาร์ ดี เก้าสิบสาม เอ็ม เอ รุ่นปรับปรุงจากรัสเซียหรือในบางกรณีอาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบสาม ที่พัฒนาโดยจีนซึ่งทั้งสองรุ่นให้แรงขับที่ดีขึ้น มีความน่าเชื่อถือและสามารถรองรับภารกิจที่ซับซ้อนได้อย่างต่อเนื่อง ในเรื่องขององค์การปฏิบัติภารกิจ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในภาคสนามจากการฝึกซ้อมและปฏิบัติการจริงหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการบินลาดตระเวนใกล้พรมแดน การแสดงแสนยานุภาพในพื้นที่ที่มีความตึงเครียด หรือการฝึกบินร่วมกับกองทัพพันธมิตร โดยมีการเน้นย้ำเรื่องระบบเครือข่ายที่สามารถส่งข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับสงครามเครือข่ายในอนาคต นอกจากนั้น เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ยังเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูงในงบประมาณที่จำกัด เพราะมีต้นทุนในการจัดซื้อและดูแลรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ตะวันตกอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับ เอฟ สิบหก หรือ Mirage ซึ่งต้องใช้งบประมาณสูงในการดูแลระยะยาว เจ เอฟ สิบเจ็ด ยังสามารถประยุกต์ใช้กับระบบตรวจจับและควบคุมภาคพื้น หรือระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมในอนาคต ทำให้สามารถเข้ากับระบบการรบสมัยใหม่ได้อย่างไม่มีข้อจำกัด กองทัพอากาศที่เลือกใช้เครื่องบินลำนี้จึงมั่นใจได้ว่าได้รับเทคโนโลยีที่ตอบสนองทั้งปัจจุบันและอนาคต ในด้านการออกแบบภายนอกของเครื่องบินนั้นยังคงรักษาโครงสร้างแบบเดิมซึ่งถูกพิสูจน์แล้วว่าแข็งแรงและมีประสิทธิภาพในการบินในสภาพอากาศหลากหลาย ภารกิจของ เจ เอฟ สิบเจ็ด ไม่จำกัดเฉพาะการรบในอากาศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน การลาดตระเวนและการคุ้มกันขบวนบินขนาดใหญ่รวมถึงภารกิจเฉพาะทางอื่น ๆ ที่สามารถปรับแต่งเครื่องบินตามความต้องการของผู้ใช้งานได้ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของประเทศผู้ผลิตในการนำเสนอทางเลือกที่สมดุลระหว่างประสิทธิภาพ เทคโนโลยีและต้นทุนไม่ใช่แค่การผลิตเพื่อการค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศให้กับพันธมิตรที่ต้องการมีความมั่นคงในยุทธศาสตร์ระยะยาวอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ และแชร์ช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกแห่งการทหารในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไป